หวัดดีสาวๆ ดูสิว่าฉันมีขนมเพียบเลย เลือกเอาตามใจชอบ ฉันคิดว่าเราเจอสิ่งที่เราต้องการแล้ว Kinder Surprise ใช่เลยดูสิ มีอย่างอื่นด้วยนะ มันคือ Kinder สีชมพู โอ้ใช่เลย รีบมาแบ่งกันกินเถอะ สีสวยจัง
Thank you.
กินสิ
Awesome!
อืม อร่อยมากๆเลย เจ๋งที่สุด โอ้โห ชุดสีชมพูเหมาะกับเราจัง มาดูว่ารางวัลคืออะไร อย่านะพวกเธอจะ ติดอยู่ใน challenge ไม่ใช่ความผิดของฉันนะ สวยจังเลย ฉันอยากร่วมเข้า challenge สีชมพูมานานแล้ว มาดูกันว่าใต้ฝามีอะไร วิเศษไปเลย ฉันชอบหมีเท็ดดี้ แล้วมันเป็นเยลลี่ด้วยแต่ว่ามันเหนียวมากอะฟันของฉันสู้ไม่ไหว ไม่สำเร็จเลย งั้นฉันต้องใช้ความคิดแล้ว ฉันจะเลื่อยมัน มันต้องช่วยฉันได้
Cool!
แบ่งฉันด้วยสิเพื่อนรักขอร้อง ไม่ มันคือหมีของฉัน ตากล้า โอ้โห ฉันก็มีของอร่อยเหมือนกัน ฉันกำลังอยากกินมื้อเที่ยงพอดี และไม่มีอะไรดีไปกว่าบะหมี่อีกแล้ว อืม อร่อยจังเลย ฉันไม่เคยลองบะหมี่สีชมพูมาก่อน
Wait a minute.
เดี๋ยวนะ นี่มันอะไรอะ เออพริกมาจากไหนอะ
What?
โอ้ไม่นะ มันคือบะหมี่รสเผ็ด ช่วยด้วย ต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว ฉันมีถังดับเพลิงอยู่ที่ไหนสักแห่ง
What?
มันจะช่วยได้ เฮ้ย ไม่รู้มาก่อนว่าการเป็นนักดับเพลิงจะอันตรายขนาดนี้ ให้ตายหมีของฉันละลายหมดแล้ว โทษทีนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจอะมาเล่นโฟมกันดีกว่า และครั้งนี้จะเป็นอะไร ถึงเวลาหาคำตอบ ไม่นะ ฉันเกลียดเลมอน ส่วนฉันมีน้ำพุช็อกโกแลต ใครๆก็ชอบทั้งนั้น เธอต้องเปรี้ยวแน่ๆ ส่วนฉันได้กินของอร่อย เลมอนไม่ใช่สีชมพู ฉันวันนี้ต้องกินสีชมพูนะ ดังนั้นฉันจะไม่กินมัน แทนแทนไม่ต้องขอบคุณนะ และเลมอนสีชมพูลูกเดียวในโลกเป็นของเธอ กินมันเร็วๆซะ โอ้ยเปรี้ยวเป็นบ้าเลย แต่ฉันแข็งแรง ฉันต้องทำได้ ฉันทำได้ ฉันจะพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็น
Oh my god.
เสร็จแล้ว อีกลูก และลูกสุดท้าย
No, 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 no.
เอ้ยมันเปรี้ยวเป็นบ้าเลยแย่จัง หน้าเธอเป็นอะไรอะฮะ น่าจะได้เห็นหน้าตัวเองนะเอาล่ะได้เวลาลองช็อกโกแลตเยิ้มๆกันแล้ว ต้องแบบนี้สิอร่อยสุดๆเลย ปรากฏว่ามันไม่ใช่แค่ช็อกโกแลตธรรมดาแต่มันคือรสสตรอเบอรี่
Nope.
ไม่ใช้ช้อนดีกว่า เราต้องใช้ช้อนใหญ่ๆแบบนี้ต่างหาก ดีจัง อย่างน้อยก็ให้ฉันลองช็อกโกแลตบ้างสิอะไรไม่ได้มันเป็นของฉันโหให้ตาย ใช่แล้วฉันเพิ่งมีไอเดียว่าจะเอาคืนยายโลภนี้ยังไง ฉันแค่ต้องลงมือสักสองสามขั้นตอนและเลมอนจะกลายเป็นอมยิ้มแสนอร่อย เรียบร้อยจากนั้นก็โรย sprinkle สวยๆ นี่ยายตะกละมาแลกกันเถอะ ฉันให้อมยิ้มเธอเธอให้ช็อกโกแลตฉันตกลงไหม โอเคก็ได้ไม่ลองไม่รู้ ดีใจจังในที่สุดก็กำจัดเลมอนแสนน่ารังเกียจได้แล้ว นี่มันอมยิ้มอะไรเนี่ยไม่อร่อยเลยอะให้ตายเถอะมันคือเลมอน หน้าไม่อายฉันจะเอาน้ำพุคืนมา เธอทำอะไรลงไปอะมันจะระเบิดแล้ว ดีนะที่ฉันพกร่มติดตัวเสมอ ส่วนฉันตัวฉันเปื้อนช็อกโกแลตทั้งตัวเลย มาเป่ายิงฉุบกันเถอะว่าใครจะเป็นคนแรก เย้ฉันชนะ ฉันโชคดีอีกแล้วเพราะใต้ฝามีแฟนต้าสีชมพูพร้อมกับหลอดดูดแว่นตาสุดเท่ เอาล่ะมาลองกันเถอะ วิเศษไปเลย โอ้โห ขอจีบหน่อยสิขอร้องไม่ให้ อะไรอะทำไมเธอถึงได้แฟนต้าที่อร่อยแต่ฉันได้เจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้นี่มันฝันร้ายชัดๆแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้แย่ขนาดนั้น บางทีโปนี้อาจจะช่วยฉันขโมยแฟนต้าจากคนโลภ แปลกจังแฟนต้าอยู่ไหนอะ มันไม่ไหลขึ้นมา อะไรอะกล้าได้ยังไง เธอดื่มแฟนต้าของฉัน นี่มันเกินไปแล้วนะ ตอนนี้เธอต้องกินปูน่ารังเกียจตัวนั้น บางทีมันอาจจะไม่แย่ก็ได้โอ๊ยอ้าเจ็บจังเลยปล่อยฉันนะ ปล่อยสักที ฮะจมูกน้อยๆของฉันดูสิมันเหมือนอะไร ตอนนี้เธอดูเหมือนตัวตลก ฉันรู้แล้วต้องทำยังไง ถึงจะปลดอาวุธปูตัวนี้ได้เราแค่ต้องต้มมันเท่านั้น ตอนนี้มันจะกลายเป็นฉันทำอาหารแล้วเพราะถึงเวลาทำอาหารกับปูตัวนี้ตั้งหม้อ และจากนั้น ก็รอให้น้ำเดือดและจุ่มปูลงไป เรียบร้อย ทีนี้ก็รอสักครู่ เอาออกได้แล้วล่ะ ดูสิ มันสุกแล้วแดงแจ๋เลย หมายความว่าตอนนี้มันกินได้ มาลองกันเถอะ อืม ไม่เพียงแค่กินได้เท่านั้น แต่ยังอร่อยมากๆด้วย ฉันไม่รังเกียจที่จะกินปูแบบนี้เพราะมันอร่อยมากจริงๆ วิเศษไปเลย
Nope. Okay.
ถ้าไม่ว่านะ ฉันจะเปิดฝาก่อน สวยจัง เครื่องกดหมากฝรั่งสีชมพู วันนี้คือวันที่โชคดีที่สุดของฉัน แต่จะเอาหมากฝรั่งออกมายังไงอะ เธอแค่ต้องหยอดเหรียญลงไป อ้าจริงด้วย ไหนอะ แต่ฉันมีแค่ขยะเท่านั้นนะ ไม่เป็นไร ฉันต้องเอามันออกมาถึงไม่ต้องใช้เหรียญก็ตามออกมาสิ อ่ะงั้นเธอยุ่งไปก่อนนะฉันจะดูของฉัน บ้าไปแล้วฉันได้จุ๊บปะจุ๊บอันใหญ่โชคดีมากเลย แต่ว่ามันไม่เห็นหวานเลยอะ อ๋อมันคือพลาสติก แล้วอะไรอยู่ข้างในว้าวจุ๊บปะจุ๊บเต็มไปหมดและทั้งหมดเป็นของฉัน ก่อนอื่นต้องเอาห่อออก
What? Hmm.
ดูนี่สิมันน่ากินแค่ไหน และสิ่งที่ดีที่สุดก็คือฉันสามารถกินมันทั้งหมดโดยไม่ต้องใช้เหรียญ อร่อยจังเลยฉันอยากกินอมยิ้มทั้งหมดในครั้งเดียว
What's the matter with you?
โอ้ ดูเหมือนมันจะมากเกินไป ฉันจะเอามันออกมาได้ยังไงออกมานะ ในที่สุด ตอนนี้ฉันมีจุ๊บจุ๊บเต็มปากเลยไม่นึกว่าฉันจะทำแบบนี้ได้ เหลือแค่ต้องกลืนมันลงไป เรียบร้อย แปลกจังแล้วนี่คืออะไรอะ ทำไมมีเหรียญอยู่ใต้จุ๊บจุ๊บด้วย บางทีอาจจะเป็นของฉันนะพูดให้ชัดเจนก็คือสำหรับเครื่องกดหมากฝรั่งของฉัน
Okay.
ฉันตกลงจะให้เหรียญกับเธอนะแต่เธอต้องแบ่งหมากฝรั่งให้ฉัน มาดูกัน ก่อนอื่นฉันต้องเอามันออกมาก่อน ในที่สุดฉันก็ได้เหรียญแล้วหมายความว่าหมากฝรั่งก็จะเป็นของฉันด้วย อ๋อใช่รอสิ่งนี้มาตั้งนาน อร่อยจัง
Cool!
อะไรกันเนี่ย มีหมากฝรั่งเท่าไหร่กันนะ และยังไงอะทั้งหมดเป็นของฉันคนเดียว อะไร แล้วข้อตกลงของเราอะ คนขี้โกหกคนหลอกลวง
Sorry.
หยุดบ่นได้แล้ว ดูสิฉันกำลังเป่าลูกโป่ง โอ้โห มันใหญ่จริงๆ ฉันว่าต้องตลกแน่ถ้าฉันจิ้มให้แตก
Uh-oh.
เอาไปเลย นี่ ฉันเปื้อนหมากฝรั่งไปหมดแล้ว เอาออกไปเลยนะ กดติดตามช่องของเราจะได้ไม่พลาด challenge ที่สดใสและอร่อยแบบนี้ ที่นี่ทั้งสนุกและน่าตื่นเต้นเสมอ